รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner 645 นะครับ ที่อาการหูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% แล้วนะครับนี่นะฮะถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับบาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้กระจกเซ็นเซอร์ใส่เหมือนใหม่จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับการยึดสายทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนี่นะฮะพลิกข้อมือไฟพื้นหลังก็ติดนะครับนี่ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง นี่นะฮะ เลื่อนขึ้น เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จ นี่นะฮะ มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ อันนี้ลูกค้ามีตัวเคส ใสนะครับ กันกระแทกนะครับ ตอนที่มา เราก็ใส่คืนให้นะครับนี่นะฮะ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ